คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับมิตรรักนักปั่นทุกท่านมาพบกับพี่ไก่พาแตกกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้พี่ไก่มากับเกม Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศของค่าย พี จี ซึ่งจะมาแนะนำวิธีการเล่นและการซื้อฟีเจอร์กัน จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาดูรูปสัญลักษณ์และราคาจ่ายของแต่ละตัวกันก่อน ตัวแรก scatter ของเราก็จะเป็นรูปหนูนะฮะ ตัว Y ก็จะเป็นรูปพระพิฆเนศซึ่งแทนสัญลักษณ์ทุกตัว ยกเว้น scatter นะฮะ และตัวที่จ่ายแพงที่สุดคือเจ้าวัว ลงไปก็จะเป็นตัวผู้ชายและตัวผู้หญิงนะฮะ สัญลักษณ์อื่นๆ ราคาก็ตามนี้เลย ตัว Y ของเกมนี้จะลงมาแค่เพลาสอง สาม สี่ ห้า เท่านั้นนะฮะเพื่อนๆ และในระหว่างที่เพื่อนๆหมุนอยู่นั้น เพลาที่สอง สาม สี่ หรือห้า อาจมีตัวที่มีกรอบสีเงินตามรูปนี้ปรากฏขึ้นมา ยกเว้นตัว Y กับตัว scatter นะฮะที่จะไม่มี เมื่อเพื่อนๆชนะตัวที่มีกรอบเงินก็จะกลายเป็นกรอบสีทอง พร้อมสุ่มสัญลักษณ์ตัวใหม่ขึ้นมาที่ไม่ใช่ตัว Y กับ scatter นะฮะ และถ้าเพื่อนๆชนะตัวสัญลักษณ์ที่อยู่ในกรอบทองอีกครั้ง ตัวนั้นก็จะระเบิดกลายเป็น Y ทันที ซึ่งจะเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆชนะในรอบต่อไปได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะฮะ ถัดไปเป็นส่วนของฟีเจอร์หมุนฟรี หรือ free spin นั่นเอง หากเพื่อนๆโชคดีหมุนได้สัญลักษณ์เจ้าตัว scatter สี่ตัว เพื่อนๆก็จะสามารถหมุนฟรีได้ถึง แปด รอบ และหากหมุนได้มากกว่านี้ก็จะเพิ่มการหมุนฟรีให้เพื่อนๆอีกตัวละสองรอบกันเลย แล้วในระหว่างที่เพื่อนๆอยู่ในฟีเจอร์หมุนฟรี สัญลักษณ์ที่เราชนะจะคูณสามทั้งหมดด้วย และยังไม่พอจุดเด่นของเกมนี้คือ ถ้าเพื่อนๆโชคดีทำสัญลักษณ์กรอบทองใดๆ เปลี่ยนเป็น Y แล้วล่ะก็ Y ของเราก็จะเพิ่มคูณตั้งแต่คูณสอง คูณสาม และคูณสี่ ให้เราด้วยตามขนาดของ Y เลย ซึ่งในนี้หากเพื่อนๆได้สัญลักษณ์ Y ทั้งหมดสามตัวเหมือนในคลิปแล้วล่ะก็ ตัวคูณทั้งหมดจะรวมกับคูณสามของเราทีละตัว ก็จะได้เป็นสองคูณสามเป็นหก สามคูณหกเป็นสิบแปด และสี่คูณแปดเป็นเจ็ดสิบสอง รางวัลที่เพื่อนๆจะชนะในรอบนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง เท่ากันไปเลย และเกม Ganesha Fortune ยังสามารถซื้อฟีเจอร์ได้อีกด้วยนะฮะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นั้น พี่ไก่จะขอแนะนำในคลิปเลยนะฮะ สำหรับการชนะเกมนี้มี สองพันยี่สิบห้า ถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย วิธี โดยนับสัญลักษณ์จากเพลาซ้ายไปขวาได้ตามตัวอย่างในรูปเลย รูปซ้ายคือรูปที่ชนะรางวัล รูปขวายังไม่ชนะรางวัลนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันต่อเลย ลักษณะของตัวเกมนะฮะ ก็ออกมาแบบแนวอินเดียอินเดีย ฉากหลังเป็นวิหารโบราณ ภาพสวยมากเลยนะฮะ ไปดูกันที่ราคาการเดิมพันกันต่อเลย เกมนี้เดิมพันต่ำสุดอยู่ที่ สอง บาท สูงสุดที่ สี่ร้อย นะฮะเพื่อนๆ และนี่คือตัวอย่างการหมุนของพี่ไก่ พี่ไก่เดิมพันอยู่ที่เบ็ดสองบาทนะฮะ สำหรับลักษณะตัวเกมนี้จะมี ห้า แถว หก เพลา และมีแถวพิเศษด้านบนอีก สี่ ช่อง ซึ่งจะเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆชนะมากขึ้น และโอกาสที่เจ้า scatter จะออกสูงขึ้นอีกด้วยนั่นเอง โอเค เรามาดูวิธีซื้อฟีเจอร์กันต่อเลยดีกว่า ราคาการซื้อฟีเจอร์ของเกมนี้ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้ตามกำลังของเพื่อนๆได้เลย วันนี้พี่ไก่จะซื้อฟีเจอร์ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ เมื่อกดซื้อเกมก็จะสุ่ม scatter ให้เราสี่ตัวขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้พี่ไก่มีหมุนฟรีทั้งหมด แปด รอบ เริ่มกันเลย ในฟีเจอร์หมุนฟรี ราคาชนะทั้งหมดจะเริ่มต้นที่คูณสามนะฮะ และตัว Y ก็จะเพิ่มตัวคูณให้ตามขนาดของช่องนะฮะ เมื่อ Y เราชนะก็จะนำมารวมกับคูณสามของเพื่อนๆ ทำให้การชนะรางวัลเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะฮะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญตัวสัญลักษณ์ที่มีกรอบลงมาบ่อยมากเลย โอกาสที่เราจะชนะรางวัลก้อนโตก็มีสูงขึ้นอีกด้วย แจ๋วไปเลยใช่ไหมล่ะฮะเพื่อนๆ และนี่คือทั้งหมดของ Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศ เกมสล็อตที่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้ที่พี่ไก่นำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองมาเล่นกันในวันนี้ และสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถแอดไลน์พี่ไก่มาได้ที่ แอท allgamer ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะฮะ แอท allgamer พี่ไก่ก็จะแนะนำเว็บเล่นง่ายจ่ายจริงและโอนไวที่พี่ไก่เคยไปลองเล่นมานะฮะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ไก่กันด้วย วันนี้พี่ไก่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ